สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะ คลิปนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา showcase สำหรับทีมในการตีบอส solo raid ซีซั่นที่ เจ็ด นะครับผมนั่นก็คือบอส Ultra นะครับผมซึ่งผมตีจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ปรับทีม balance อะไรเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ได้ขึ้น live stream ไปเมื่อวานนี้นะ ในปัจจุบันอันดับผมอยู่ประมาณ สิบห้า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะลงไปอีกเยอะนะครับ คิดว่า top ห้าสิบ เนี่ย น่าจะเหยียบเหยียบประมาณสัก เจ็ดพัน คิดว่า เจ็ดพัน น่าจะไม่รู้ว่า safe หรือเปล่านะ เพราะว่าตัว big big เท่าที่ผมดูยังไม่ได้มาเลยนะครับ ในปัจจุบันนะ แล้วก็อันนี้คือทีมที่ผมใช้ในการตีบอสนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพูดคร่าวๆก่อนจะให้ดู footage ตอนผมตีแล้วกันนะ บอส Ultra เนี่ยจะเป็นบอสธาตุไฟฟ้านะครับผมซึ่งบอสแพ้เหล็ก ซึ่งแน่นอนละครับ เอามาขายลูกพี่หมวกแดงนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครธาตุเหล็กนะครับ แต่นอกจากลูกพี่หมวกแดงเนี่ยยังมีตัวละครธาตุเหล็กอีกหลายตัวที่สามารถเฉิดฉายได้นะ ถ้าเป็นตัว meta ปกติเนี่ยก็จะเป็น Snow White ร่างแรกนะครับผม ซึ่งถ้าใครมี damage ชนะทางธาตุเยอะเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะแม็กเวลด้วยนะครับผม ซึ่งแม็กเวลเนี่ย ผมมีชนะทางธาตุสองชิ้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในขณะที่ Snow White เนี่ย มีชนะทางธาตุแค่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ลูกพี่หมวกแดงผมมีชนะทางธาตุแค่ตรงหัวนะครับ ก็ถ้าใครมีชนะทางธาตุเยอะเนี่ย พวกไม้สโนว์หมวกแดงหรือว่าแม็กเวลเนี่ยก็จะทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม จริงๆมีอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ นั่นก็คือชูก้านะครับ ถ้าใครปั้นชูก้ามาเนี่ยและอัพ burst มาเยอะๆ ซึ่ง burst เนี่ยเขาจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีใช่ไหมชูก้าเป็นเหล็กนะครับ ถ้าใครมีชนะทางธาตุมีแม็กกระสุนเยอะๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะ ในเซิร์ฟนอกเขาก็ใช้กันนะสำหรับพวกที่ตีได้เป็นหมื่นล้านนะครับผมก็ใช้ชูก้าเล่นคู่กับแม็กเวลเหมือนกันนะครับผมก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเป็นซีซั่นที่บอสเป็นไฟฟ้าใช้ธาตุเหล็กได้คุ้มนะ มาเริ่มต้นกันที่ทีมยากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือทีม Snow White นะซึ่งทีม Snow White ของผมเนี่ยจะใช้เป็นโฟกหวังนะ อาจจะแปลกกว่าทีมคนอื่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าโล่โฟกหวังเนี่ยมันทำให้ Snow White เวลาชาร์จยิงใส่บอสเนี่ยมันเอาหน้ารับโล่ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็น rotation ที่ perfect อะไรนะ ผมพยายามรีแล้วแต่แบบรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินเวลาเล่นทีม Snow White ก็เลยแบบพอนะ อ่ะ อันนี้ผมกดอ่าโฟกหวังเพื่อกางโล่ครับ เห็นไหมครับว่า Snow White เนี่ยเอาหน้ารับโล่ได้เลย แล้วเราก็ยิงใส่บอสให้โดนต่อมพิษ หลังจากนั้นก็หลบพิษหลังบังเกอร์ ซึ่งทีมนี้จำเป็นที่จะต้องเลี้ยงเลือดและบังเกอร์ของทีมเราให้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วน Snow White เนี่ยมีดูดเลือดจากโฟกหวังนะครับ ก็สามารถเอาหน้าเขตไปได้นะครับ เพียงแต่ว่าตอนจังหวะช้าเนี่ยควรจะมีโล่โฟกหวัง ถ้าสมมุติว่าบอสกำลังทำ stun นะ พอเปิดวงมาเนี่ยเพื่อนๆก็เคลียร์วงไปเลย ซึ่งวิธีการเล่นอ่ายูฮาเนี่ยคุณจะต้องยิง burst สโนไวท์เนี่ยถ้าจะเอา perfect rotation เนี่ยจะต้องยิงตอนทุกๆ สามสิบ วิก็คือชาร์จรอมาเลย แล้วก็ยิงนะครับ จะได้ buff attack ที่ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งอันนี้ผมจะไม่ขอลงลึกแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าอธิบายน่าจะต้องทำคลิปแยกดีกว่า อ่าพอใกล้ หนึ่ง นาทีครึ่งแล้วเนี่ยบอสจะเริ่มเข้าสู่เฟสสองนะครับผม ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติเรา gen gauge ตรงเนี้ยทันเนี่ยแล้วตั้งสโนเนี่ยยิงชาร์จเต็มได้เนี่ยก็จะได้ damage เยอะขึ้นนะ แต่นี่ผมยิงไม่ทันนะครับ ผมก็เลยต้องรีบยิงนะ ก็ damage ก็จะหายไปเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าเออผมก็เอาเท่าที่ผมได้แล้วกันนะ แต่ก็บอกเพื่อนๆไว้แล้วว่ามันไม่ใช่ perfect rotation นะครับผม อ่านี่ก็ทำวนเหมือนเดิมครับ ซึ่งยูฮาเนี่ยเพื่อนๆสามารถตั้ง reload รอแม็กกระสุนได้นะครับ เพื่อให้ gen gauge ให้ไวที่สุดนะ อย่างนี้บอสกำลังจะ stun ผมก็เปิดโฟหวังมาเอาหน้ารับเห็นไหม แล้วก็สโนเนี่ยก็จะชาร์จได้โดยที่ไม่โดน stun แล้วก็ยิงบอสได้แบบสบายๆนะ อ่านี้ผมก็หลบ เห็นเลือดกันไป บังเกอร์ผมก็ยังอยู่ครบดีนะ <laughs> ยูฮาเกือบจะตายแล้วนะครับผม อ่าช่วงที่เขาไม่มีต่อมพิษเพื่อนๆก็ยิงคอไปนะครับผม ซึ่งถ้า rotation ดีกว่านี้เนี่ยมันมันสามารถที่จะเลี้ยงสโนเข้า burst ตรงเนี้ยแล้วก็ชาร์จรอได้เลยนะ แต่อันนี้ผม gen gen gauge ไม่ทัน เออ มันก็เลยแบบ damage หายค่อนข้างเยอะเลย อ่ะ ตรงนี้ก็พยายามหลบ ลูกพิษนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างแรงนะ และตัว heal เราไม่ได้เป็นตัว heal ที่แบบ heal เพื่อนทุกตัวนะครับ ก็พยายาม trade เลือดอะไรพวกนี้ให้ดีๆนะ อย่างนี้โฟกหวังท้อนไปก็โดนไปเต็มๆ อ่ะ อันนี้ต้องหลบ ก็เหลือสี่วิก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ damage ก็ได้ประมาณ พัน เอ็ม โดยประมาณ
勝利に酔いしれる暇はない。すぐに次の場所へ移動する。
ก็ถือว่ากลางๆนะสำหรับไม้นี้ของผมนะครับ ต่อมาเป็นไม้ที่ <laughs> ผมเล่น take เดียวแล้วก็คือจบเลย ก็คือไม้แม็กเวลคู่กับโมนะครับผมก็แม็กเวลก็กด burst ก่อนนะครับผมเพราะว่าเคลียร์ต่อม พิษด้วย แล้วก็ยิงยิงยิงไปครับ ผมไม่เลี้ยงวงแดงนะ อันนี้ก็คือยิงทิ้งไปเลยนะครับผม แล้วก็ damage ก็ยิงเข้าหัวไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไม่มียิงทะลุนะ ก็จำเป็นต้องพึ่งแม็กเวล ทีมนี้เล่นค่อนข้างง่ายครับ เพราะว่าเอาหน้ารับพิษครึ่งหนึ่งก็ได้ อย่าอย่ารับเยอะเกินนะ เอารับสักครึ่งหนึ่งเนี่ย อันนี้ผมหลบใช่ไหม อ่า แล้วก็อันนี้ออกมา ก็คือช่วงช่วงแรกผมไม่ได้เอาหน้ารับพิษ แล้วก็เล่นเหมือนเดิม อ่ะ ยิงต่อมพิษไป ก็เคลียร์วง
これ面白い。
อันนี้ก็เคลียร์วงปกตินะครับ ปึ๊บบอสล้ม เด็กตอม แล้วเพื่อนๆก็เข้า burst แม็กเวล อ่ายิงเสร็จปุ๊บ อันนี้เราต้องหลบนะ เพราะเราไม่มีโล่ เดี๋ยวยายก็จะซ่อมบังเกอร์ให้นะครับ มันมันเลี้ยงชิวๆอ่ะ มีทั้งฮิว มีทั้งซ่อมบังเกอร์ ทีมนี้ก็เลยเป็นทีมที่เล่นค่อนข้างง่าย อันนี้ผมโดนพิษไปนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสมาก เพราะว่าบองไงก็ฮิวทันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ตีตีบอสไปเลย นะ ระวังวงขาวแค่นั้นพอ อ่าโอเค เสร็จแล้วพอมีพาสเสร็จปุ๊บ เราแม็กเวลยิง แม็กเวลก็จะแรงมากๆ เพราะว่าโดนทั้งคอทั้ง body แล้วก็พาร์ทนะครับผม พอ phase สองแล้วเนี่ยที่บอสมันหัวเหม่งออกมาแล้วเนี่ยก็คือคอเขาโผล่มาแล้วเนี่ยสนุโมเดเนียเนี่ยก็จะยิงแรงมากๆเลยนะครับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะสำหรับโมเดเนียนะซึ่งทีมนี้ถ้าใครทำชูก้ามาเยอะๆใช้ชูก้าแทนโมเดเนียได้นะ อ่าอันนี้ผมโดนพิษไปหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกนะบลองฮิวทันนะครับผมตัวเทพ ตรงนั้นก็ทำวนครับง่ายมากๆเลยอันนี้คือ take เดียวที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะ เล่นรอบเดียวแล้วก็ไปเลยไปทีมอื่น
これ面白い。みんなで一緒に打ってます。
อืมอ่า แม็กเวลอย่าลืมไปปั้นกันนะขายมาทุกซีซั่นแล้วนะสำหรับผมสำหรับช่องผมเนี่ย ปั้นเถอะครับมันใช้ได้หลายทีมมากๆเลยสำหรับแม็กเวลนะ จริงๆคุณทำ โอ แอล ก็ได้นะเพราะว่าแม็กเวลเล่นได้หลายทีมต่อให้ Attack เยอะกว่าอ่าสโนไวท์เนี่ยเขาก็สามารถไปเล่นทีมอื่นๆได้นะครับผมก็อาจจะขาดแค่ทีมมิรันดาเฉยๆถ้าสมมติว่าคุณแม็กเวลอ่า Attack เยอะกว่าสโนไวท์อะไรพวกนี้นะก็อาจจะเล่นแค่ไม่ได้แค่ทีมมิรันดา ก็เรียบร้อยครับ เกือบ สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งจริงๆถ้าตะบี้ตะบันเล่นเนี่ยอาจจะได้เยอะกว่านี้ ต่อมาเป็นทีมแบกของซีซั่นนี้นะครับผมนั่นก็คือลูกพี่หมวกแดงนะครับผมก็โผล่มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้อ่าหนึ่งสามของลูกพี่หมวกแดงนะผมใช้แค่ burst ของลูกพี่หมวกแดงเฉยๆผมเก็บไปไว้ใช้ช่วงตอนท้ายนะครับผมแต่ว่าลูกพี่หมวกแดงเนี่ยเวลากด burst เนี่ยเราผมจะไม่รีบเคลียร์วงนะผมจะให้ลูกพี่เนี่ยยิงไปตรงหัวของบอสเนี่ยรัวๆนะครับเพื่อไม่ให้เสีย ดี พี เอส นะนอกนั้นก็ยัด ดี พี เอส แล้วก็เล่น quick scope ให้ไวที่สุดนะครับผมเท่าที่จะไวได้นะซึ่งผมพูดตามตรงนะตอนผมเล่นเนี่ย <laughs> มือผมแข็งอยู่เหมือนกันนะถ้าคุณดูอลิสผมเนี่ยยิ่งติดๆขัดๆอยู่สำหรับ quick scope นะครับผม ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะไม่ใช้ volume นะแต่อาจจะใช้ลิเตอร์แทนนะครับแต่ส่วนตัวผมอยากให้ลิเตอร์ไปอยู่ทีมอื่นมากกว่าเพราะว่าลิเตอร์ซ่อมบังเกอร์ได้ถ้าเราเอาลิเตอร์มาทีมนี้ทีมเดียวเนี่ยมัน ทำให้ทีมอื่นเล่นค่อนข้างยากซะมากกว่านะครับ
最後くらいは綺麗に残したいの。
อ่าอันนี้ผมยิงติดติดขาดขาดนิดนึงนะ มือแข็งมือแข็งมือเนยเลย
ちょっと待っててくださいね。
อ่าจังหวะเรายิง burst เนี่ย ถ้าสมมุติมี burst อยู่เนี่ย แนะนำว่า spam damage ไปที่หัวไปเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเป็นที่จะต้องรีด ดี พี เอส ให้ได้เยอะที่สุดนะ อย่าเสียเวลาเอา ดี พี เอส อันมีค่าไปยิงวงนะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับผม
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
อันนี้ผมเสีย ดี พี เอส ไปพอสมควรนะ ตอน ตอนบอสเข้า phase อันนี้
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
อันนี้เอาหน้ารับได้นะครับ เรามีโล่ของเทียนะ ก็จะไม่ stun นะครับ แล้วก็ heal เนี่ยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนากะไปนะ อ่า จริงๆจริงๆเอาหน้ารับได้บ้างนะ แต่ว่าอย่าให้โดนพิษเยอะเกินไป เพราะว่าอลิสถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงแรกเนี่ย อลิสยิงไม่ทะลุนะครับ หมายความว่าอลิสจะเสีย damage ยิงคอไปนะครับ ก็เสียหายอยู่ แต่ถ้าเป็นช่วง late game ที่เขาเปิดหัวมาให้เรายิงแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
ก็ เกือบ สองพันห้าร้อย ถ้าตะบี้ตะบันลีเนี่ยอาจจะได้ดีกว่านี้นะครับผม แต่ว่าเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทีมลูกพี่เนี่ยเห็นไหมว่าแรงจริงๆเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่านะครับผม
フォローお願いします。
ต่อมาเป็นไม้ที่สี่นะครับผมสำหรับทีมสกาแอนิส แล้วก็เล่นเป็นทีม reload ไวนะ ก็จะมาคู่กับอาจารย์มาเซียนาเพราะว่าอาจารย์มาเซียนาเป็นตัวละครใช้กระสุนนัดสุดท้ายก็เหมาะที่จะเล่นกับไพเวตี้นะ ง่ายๆคือเป็นทีมที่แบบว่า reload สายฟ้าแลบแล้วกันนะ
本格的に授業を始め
ตัวละครทุกตัวเนี่ยจะใช้คิว reload ค่อนข้างคุ้มนะครับผมมาคู่กับไพเวตี้ที่ตบแม็กกระสุนด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ ก็ทีมนี้เราจำเป็นที่จะต้องเล็งที่ต่อมพิษเป็นหลักนะครับผม ถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะ จะได้ damage เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ผมไม่มั่นใจว่าประมาณ สิบ ล้านหรือเปล่านะ ไม่ไม่เคย slow ดูขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเคลียร์ได้ก็จะถือว่าดีครับผม เพราะ damage ก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็วงเนี่ยหน่วงได้ก็หน่วงนะครับผม ผมไม่รู้ต้องหน่วงไหมนะ แต่ว่าผมหน่วงไว้หน่อย แล้วก็ เวลาบอส stun เนี่ยให้เราทำการหลบนะ ทีมเราไม่มีโล่เราต้องหลบหลังบังเกอร์นะครับ แล้วก็ trade บังเกอร์ดีๆ อ่าไอเนี่ยต่อมพิษมาปุ๊บ เราเคลียร์ต่อมพิษ วงแดงเนี่ยเราไม่ต้องเคลียร์ได้ช่วง phase แรก เราเคลียร์ช่วงหลังได้ ให้โฟกัสต่อมพิษเป็นหลัก อ่านี่บอสจะ stun อ่าผมเคลียร์ต่อมพิษเสร็จปุ๊บ ลบ โอเค อันนี้ผมให้ Privacy โดนนะ เพราะว่า Privacy damage น้อยอยู่ละ ผมจะให้เอาเลือด trade บ้าง เพราะว่าเผื่อ Privacy ไม่มีบังเกอร์มาเล่น แล้ว Privacy ชอบตาย อ่านี้เขาเข้า phase นี้ ก็คือ phase ถ้าไม่ตายเขา ซึ่งอย่ายิงวงแดง เสร็จแล้วรีบเคลียร์ต่อม คือถ้าเพื่อนๆเคลียร์ต่อมได้ค่อนข้างไวเนี่ย ต่อมพิษเนี่ย ก็จะทำให้ทีมค่อนข้างปลอดภัยมากขึ้น อันนี้คือผมเคลียร์ไม่ทันเห็นไหมว่าเขายิงมาได้ ซึ่งเขายิงไปโดน Privacy กับ โดโรธีนะครับผม แต่ว่าอาจารย์ก็ประคองทีมได้อยู่ เนี่ยผมเคลียร์ทันต่อมหนึ่งใช่ไหม เขาก็จะยิงได้บ้าง ยิงไม่ได้บ้างนะครับ
本格的に授業を始めます。
อันนี้ผมสกาผมโดน stun ไม่มีบังเกอร์ละ อันนี้ต้องลุย อ่า Privacy ไปละ เพราะว่าบังเกอร์ไม่มี
本格的に授業を始めます。
อันนี้ก็สแปมไปที่หัวนะครับ ถ้าเจกตอมพิษมาปุ๊บ พยายามยิง อ่า แต่ว่านี่ผมยิงไม่ทันนะ อ่า โผล่มาปุ๊บบอสล้ม แล้วก็เคลียร์สักต่อมหนึ่ง ซึ่งมันยิงไม่ค่อยโดนนะ อันเนี้ยมาสองอันแต่ว่าใกล้จบแล้วก็โอเคไม่เป็นไร
に授業を
ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับผม จริงๆทีมเนี้ยเขาเล่นกันได้พัน เอ็ม ผมเล่นได้แค่แปดร้อยห้าสิบนะ ประมาณแปดร้อยห้าสิบ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ
次の授業の準備をしたいと思います。
แปดร้อยหกสิบสอง นะครับผม ก็สกาก็ damage แรงเหมือนเดิมนะครับผม แต่บางทีคนบางคนก็สกาไปเป็นไม้ห้านะครับผม โอเค เป็นไม้สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอ่าไม้ ทู บี กับกิโยตินนะครับผม ซึ่งอันนี้ผมเน้นเป็นอาเรียมา protect ทีมนะครับ เล่นคู่กับ แมรี่เทพธิดาชายหาดนะเป็นตัวฮิวฮิวแรงมาก แล้วก็ถ้าเรามีอาเรียเนี่ยทีมนี้เล่นง่ายมากๆเลยนะครับผมก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับไม้เล็กสุดนะ แต่ว่า ทู บี เนี่ยผมไม่ได้ตีบวกอุปกรณ์แล้วก็ burst เนี่ยไม่ได้อัพเต็ม สิบ นะ damage ก็ไม่ได้แรงมากสักขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า damage ของ ทู บี เนี่ยมาจาก burst skill นะครับผม แต่ว่าเราโดนพิษได้นะ อ่าอันเนี้ยผมโดนพิษใช่ไหม แต่ว่า แมรี่เนี่ยเขาฮิวทันนะครับผมลองดูได้เลยแมรี่ฮิวทัน แต่อย่าโดนพิษเต็มสองรอบนะ ให้โดนสักนิดๆหน่อยๆ ยังพอรับไหวนะครับผม แล้วใครกิโยตินแน่นๆก็ยิงกันเพลินๆครับ แล้วก็ sniper rifle สองตัวเอามา gen gauge นะครับผม ถ้าบอส stun เมื่อไหร่คุณใช้อาเรียในการเปิดโล่แล้วก็เอาหน้ารับไปเลยนะครับผม
少々お待ちくださいね。少々お待ちください。この命尽きるまで止まらないあり。
อ่าอันนี้เปิดโล่อาเรียเห็นไหม แล้วผมเอาหน้ารับเลยนะ เพราะอาเรียกันให้ทุกคน อ่า ตัวเก่งซีซั่นนี้สำหรับอาเรีย
火を宴。
อ่า พอหมด burst ปุ๊บ sniper gen gauge เข้า burst ใหม่ ทำให้ไวที่สุดอะครับ อันนี้ต้องระวังวงขาวนะ อ่า แต่ว่าผมเลี้ยง กิโยตินนิดนึง เพราะว่า fire rate จะได้ไม่ drop อ่า ก็ประมาณนี้ สังเกตว่าแมรี่เนี่ยฮิวแรงนะครับ <laughs> กิโยตินผมเลือดไม่ลดเลยเนี่ยตอนนี้ ไม่นะ
今行きますから。この命尽きるまで止まらないあり。
อ่าอาเรียก็ save the world ไปนะครับ
少々お待ちくださいね。
ถ้ามีตัวละคร เอ็ม จี ที่ยิงทะลุได้เนี่ย ผมบอกเลยนะว่าบอสตัวนี้คือแพ้ตัวนั้นมากๆ แพ้ตัวยิงทะลุมากๆเลยนะ แต่ว่าทีมเนี้ยไม่มีตัวยิงทะลุกว่าจะรีด ดี พี เอส ได้ดีเนี่ย ก็คือช่วง หนึ่งนาทีครึ่งท้ายนะครับผม เพราะว่าบอสจะเปิดคอมาให้เรายิง ก็จะรีด ดี พี เอส ได้ดีช่วงช่วงหลังเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่ามันก็มีช่วงเสียเวลาก็คือมันเข้า phase เปิด ulti และเราก็ต้องมาหลบวงแดงวงขาวอะไรพวกนี้นะ ก็ก็เสียจังหวะอยู่เหมือนกันครับ สำหรับอันนี้นะ แต่ว่าสังเกตดูว่าเล่นง่ายมากๆ
少々、ちょ、この命今まで止まらないあり。
เนี่ยเห็นไหม กิโอผมเอาหน้ารับไปเลย เกียร์ต่อมพิษ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆ ถ้าผมทำได้ประมาณสัก ห้าร้อยห้าสิบ เนี่ย ผมก็จะขึ้น เจ็ดพัน เอ็ม นะ แต่ก็ enjoy ครับเพื่อนๆ ถ้าใครจะตี solo raid นะครับ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
I live for my crusade. I die for my crusade. This is the final battle. Give it all we got.